เชลฮัทร่วมมือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย จัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการ Shelldon Circularity ชวนคนไทยร่วมแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผ่านแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน บริษัทเชลฮัทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา หรือที่เรียกสั้นๆว่า โครงการ Shelldon Circularity เพื่อพัฒนาชุดความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยมุ่งเน้นไปที่การปกป้อง และอนุรักษ์ระบบนิเวศทางทะเล พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาแบบบูรณาการ ที่สอดคล้องไปกับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ให้เกิดประโยชน์ในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้ทรัพยากร ลดปริมาณขยะ เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ให้กับชุมชน และสังคมในวงกว้าง ณ ห้องประชุมกำพลอดุลวิทย์ อาคารสารนิเทศ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของพิธีลงนามนั้น ได้นักแสดงหัวใจอนุรักษ์อย่างโน้ตวัชรบูล มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะเชิญชวนให้ทุกคน หันมาตระหนักถึงปัญหาวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทุกคนบนโลกกำลังเผชิญ สำหรับพิธีลงนามนั้นได้รับเกียรติจากดรวิจารณ์สิมาฉายา ผู้อำนวยการมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย คุณพรศินีเฉลิมรัฐวงศ์ กรรมการบริษัทเชลฮัทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด รองศาสตราจารย์ ดรสุรัตน์บัวเลิศ คณบดีคณะสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณวารุณีพุทธชาติ จากมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และคุณเอกสิทธิ์เฉลิมรัฐวงศ์ จากบริษัทเชลฮัทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด กลุ่มศิลปินลัดไอดอล ร่วมลงนามและเป็นพยานในพิธีค่ะ
ครับครับวันนี้เองก็เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและ บริษัทเชลฮัท เอ่อ
Entertainment
เอ็นขออภัย เชลฮัทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญเพราะว่ากำลังจะนำความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีคอนเทนต์อยู่ค่อนข้างมากเนี่ยนะครับไปสู่การ์ตูนแอนิเมชันแล้วก็ไปสู่เรื่องของการเมตาเวิร์สนะซึ่งจะทำให้เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ ด้วย ความรู้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และด้วยเทคโนโลยีที่เป็นดิจิทัลของเชลฮัทนะก็จะทำให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศของโลกเนี่ยแพร่กระจายไปสู่ทั่วทุกมุมโลกเพราะว่าทางเชลฮัทเนี่ยได้สร้าง ไอดอลที่เป็นการ์ตูนตัวหนึ่งชื่อว่าเชลดอนนะครับซึ่งก็สามารถที่จะเผยแพร่ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งประเทศไทยโดดเด่นเนี่ยไปสู่ทั้งโลกได้แล้วก็ช่วยเผยแพร่ชื่อเสียงด้านด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยและที่สำคัญช่วยให้ทั้งโลกนี้ได้รักสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมทางทะเลซึ่งมีบทบาทมีความสำคัญมากในยุคเศรษฐกิจปัจจุบันซึ่งเราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
วิกฤตสิ่งแวดล้อมนะครับในในวันนี้หรืออีกสิบปีข้างหน้านะครับจากการประชุมของ World Economic Forum นะครับเขาบอกเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับโดยเฉพาะยิ่งประเทศต่างๆที่บอกไปสัญญาสัญญาว่าจะลดเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้นะก็ต้องร่วมมือกันนะซึ่งเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันจะเกิดขึ้นแน่ๆจะปรับตัวให้อยู่กับเขาได้ยังไงนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกอีกอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องของนะฮะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่บอกว่านะฮะ ผกผันค่อนข้างเยอะนะครับร้อนมากหนาวมากแล้งมากท่วมมากซึ่งเราประสบ ขณะนี้นะฮะซึ่งจริงๆสามร้อยหกสิบองศาก็รายงานบ่อยนะครับในพื้นที่ไหนวิกฤตยังไงนะฮะซึ่งตอนนี้เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วประเด็นสำคัญที่สุดประเด็นสุดท้ายก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพสิ่งมีชีวิตต่างๆนะฮะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปนิดเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ผลกระทบชัดเจนแล้วเรื่องของปะการังฟอกขาวนะครับถ้าอุณหภูมินะฮะเราไม่สามารถลดอุณหภูมิของของโลกได้สิ่งมีชีวิตต่างๆก็ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะโรคอุบัติใหม่ที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราไม่รู้หรือกรณีวันนี้ที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยเฉพาะยิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องของพลาสติกซึ่งเดิมเราบอกพลาสติกนี่นะเราใช้นะครับ แล้วเกิดปัญหานะฮะซึ่งตอนนี้ไมโครพลาสติกคือพลาสติกชิ้นเล็กๆอยู่ในทะเลมากมาย สิ่งที่เราใช้ ห้าสิบหกสิบ ปีก็ยังอยู่ในทะเลถ้าเราไม่ จัดการในตอนนี้ก็ ปริมาณก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะซึ่งตอนนี้ในร่างกายของมนุษย์เราทุกคนนะฮะเต็มไปด้วยไมโครพลาสติกแม้กระทั่งหัวใจก็มีไมโครพลาสติกสัตว์ทะเลเดี๋ยวนี้ปนเปื้อนด้วยไมโครพลาสติกปลาทูไทยนะครับแล้วก็สัตว์ทะเลอื่นๆนี่เป็นเรื่องที่ตอนนี้ทั่วโลกให้ความสำคัญนะฮะสหประชาชาติบอกว่าให้ประเทศต่างๆไปคุยกันนะฮะแล้วออกกฎระเบียบนะครับที่ จะควบคุมการใช้พลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งวันนี้ความตกลงเราก็ให้ความสำคัญนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมศึกษาการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เกิดเป็นเป็นรูปธรรมนะทำไงให้ให้คนรู้เข้าใจและเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราจะมาทำงานร่วมกันนะครับซึ่งสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเราเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนนะฮะทำงานอยู่ตรงกลางระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะครับแล้วก็เอกชนหลายส่วนก็ ได้ร่วมกันทำงานร่วมกับเราซึ่งคราวนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นแหล่งวิชาการทางด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาเสริมโดยเฉพาะกับการขับเคลื่อนในเชิง พื้นที่การขับเคลื่อนในเชิงสังคมนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นส่วนที่เราเราจะทำงานร่วมกันนะครับ
คือตอนนี้ครับเชลดอนเนี่ย จากจากเดิมเนี่ยครับเราพยายามที่จะเอาเรื่องราวเนี่ยครับของแอนิเมชันเนี่ยที่มันเกี่ยวกับด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับเอาไปเผยแพร่นะครับตามโรงเรียนต่างๆนะครับซึ่งอันเนี้ยเราเรียกว่า School Program ซึ่งเราทำมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามครับตอนที่เรา มานั่งคิดครับว่าในแง่ของแนวทางของการแก้ปัญหาเนี่ยครับที่มันมีความยั่งยืนและบูรณาการเนี่ยเรามาเจอแนวทางของ บี ซี จี Model นะครับโดยเฉพาะแนวคิด
เวลาเย็นแป๊บนึง
Circular Economy ที่มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยมีแล้วก็ทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยก็มีคอนเทนต์ด้านนี้เหมือนกันเราก็เลย
ก็ก็เดี๋ยวเรียกไปได้เรียกไปทางนี้ก็ได้ น่าน่าจะ
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาจับมือร่วมมือกันที่จะเอา
ครับ ขอบคุณมากคุณต้อม
เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ครับเอาคอนเทนต์ทางวิชาการเหล่านี้ครับมาย่อยให้ง่ายให้คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยครับก็สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับแล้วก็จะไปผนวกกับ
ครับ
เรื่องของ School Program ที่เราทำอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมีมิติของ e-learning ที่เราทำทำอยู่แล้วเหมือนกันนะครับซึ่ง Sheldon เนี่ยได้ทำ e-learning มาจริงท่านอาจารย์วิจารณ์ก็ได้เข้ามามาช่วยด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ครับเราเราเองเราก็กำลังมองว่า จากนี้ครับในมิติของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบแบบครบวงจรเนี่ยเริ่มตั้งแต่การสร้าง awareness นะครับไปจนถึงแนวทางของ solution นะครับแนวทางของการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนและบูรณาการไปจนถึงการที่เราจะ engage กับ communities จะทำไงที่จะสร้าง community ของคนที่รักโลกนะครับแล้วก็มาร่วมกันทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมร่วมกันครับผ่านโครงการของ Sheldon ชวนน้องรักโลกครับ
จริงๆผมว่าการได้มาร่วมงานเนี่ยนะครับก็ทำให้เรา ได้พบกับว่าเรากำลังจะมี โปรเจกต์หนึ่งมี ตัวเป็นข้อเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้คนทุกเจนเนี่ย เข้าใจปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเหมาะสมด้วยกันก็คือตัวใช้ตัวการ์ตูนเชลดอนเนี่ยครับซึ่งผมว่า มันจะเป็นวิธีง่ายๆที่เริ่มจากเยาวชนและทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและเข้าใจปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่าง ยั่งยืนว่าจะแก้ไขยังไงครับ
ผมคิดว่าครั้งนี้เป็นรูปแบบใหม่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับที่จะเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะน่าเบื่อในการเรียนรู้ไปอยู่ในตัวการ์ตูนซึ่งสร้างความกระฉับกระเฉงให้แล้วก็เข้าถึงคนทุกวัยแล้วก็โดยเฉพาะคนในวัย เด็กๆซึ่งคนในวัยเด็กนี่สำคัญนะฮะจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่จะปฏิบัติให้เห็นแล้วก็สามารถที่จะไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าในอนาคตได้ดังนั้นเมื่อระบบขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ผมคิดว่าสิ่งแวดล้อมในโลกใบนี้จะดีขึ้นเพราะว่าทำคนเดียวไม่ได้ต้องทำทั้งโลกนะครับ กระเทือนทั้งหมดนะฮะถ้ามีการทำลายสิ่งแวดล้อมตรงไหน มันไม่ได้เกิดเฉพาะในประเทศนั้นต้องเกิดทั้งโลกดังนั้นต้องทำทั้งโลก ซึ่งผมคิดว่าการใช้โซเชียลมีเดียใช้เทคโนโลยีดิจิทัลใช้แอนิเมชันเนี่ยจะทำให้ความรู้ด้านนี้มันแพร่กระจายได้เร็วมากกว่าที่เรา พูดปากต่อปากนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วเป็นเทคโนโลยีที่เกษตรศาสตร์กำลังจะศึกษา แล้วก็อาจจะต้องเรียนรู้กับทางเชลฮัทมากมายเลยว่าเราจะทำให้มันขับขับเคลื่อนยังไงเพื่อจะไปใช้ในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับผมว่านี้เป็นครั้งแรกสำหรับนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เช่นเดียวกันครับ
ขออีกนิดนึงค่ะสำหรับดรทรงรักนะคะว่าเอ่อทางมหาลัยเกษตรศาสตร์อะค่ะมองว่าสิ่งแวดล้อมศึกษาค่ะมีความสำคัญแล้วก็สร้างประโยชน์ยังไงได้บ้างอะ
คือสิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าจริงๆเรื่องสิ่งสิ่งแวดล้อมมันเป็นปัญหาแต่ปัญหานั้นสิ่งแวดล้อมเกิดด้วยตัวเองไม่ได้คนที่ทำให้เกิดปัญหาคือมนุษย์จะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นถ้าเราจะแก้มันต้องแก้เล็กก็คือแก้ที่มนุษย์รายบุคคลนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะออกกฎระเบียบอย่างไรถ้าเกิดว่ามนุษย์เป็นรายๆซึ่งมีอยู่ แปดพัน ล้านคนเนี่ยไม่ตระหนักและไม่ปฏิบัตินะครับมันก็ไม่สามารถแก้ได้ดังนั้นถ้าเขาได้เรียนรู้แล้วก็สามารถเอาองค์ความรู้นี้ไปใช้ปฏิบัติจริงอย่างเป็นรูปธรรมผมว่าแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องยากและทำได้